พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับมาดูนางรำบ้านสรศรีนะครับ แล้วก็บ้านอะไรไม่รู้ครับนี่มางานทอดเทียนบ้านสรศรีนะครับหมู่8นะครับ อ้าวนิตยานะครับเป็นพาเพื่อนรำนะครับ ฝากช่องพ่อสมชายคุณศรีชาแนลด้วยนะครับยูทูบเบอร์ครับ มาตามคำรับเชิญครับของคุณนิตยานะครับ มาจาก54หมู่7บ้านคำอ้อตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ มาขายไอศครีมด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับใส่รองเท้าถอดยาก ขออนุญาตใส่รองเท้าเด้อ เทพารักษ์เจ้าภูมิสถานที่ ข้าพเจ้านายสมชายคุณศรีอสุรินทราหุบรมโพธิสัตว์ ขออนุญาตเผยแพร่ภาพสวยๆงามๆนี้นะครับ งานบุญประเพณีทอดเทียนนะครับของอีสานบ้านเรานะครับ คิดดีจิตใจดีนะครับคิดดีพูดดีทำดีสำเร็จดีนะครับเจริญดีในสิ่งที่ดีๆนะครับพี่น้อง ดูพระประธานนะครับ ดูพระประธานข้างหลังด้วยนะครับ โอ้น่าเคารพนะครับ พระศิลาแรงนะครับเนี่ยพระศิลาแรงนะ อันนี้หัวหน้าทีมนะครับก็พาเพื่อนนะครับ คุณนิตยาบ้านสรศรีหมู่8นะครับ ส่วนผู้ถ่ายทอดเนี่ยพ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ ประเพณีอันดีงามของชาวอีสานนะครับบุญทอดเทียนครับ ภาษาบ้านเจ้าของเลยครับพี่น้อง ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้อยู่ดีมีสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดปรารถนาสิ่งใดที่ดีๆเป็นมงคลต่อตนเองครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและประเทศชาติและโลกก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับในสิ่งที่ดีๆนะครับ เราเป็นผู้นำสารมาจากเบื้องบนนะครับ อหังอสุรินทโรโพธิสัตโตนามะอหังอสุรินทหุโรโพธิสัตโตนามะอหัง อสุรินทหุโรโพธิสัตโตนามะ ศรีอริยเมตไตรศรีอริยวงศ์ศรีอริยเมตไตรศรีอริยวงศ์ศรีอริยเมตไตรศรีอริยวงศ์ ธรรมาธิปไตยจงเกรียงไกรทั่วไทยภพไทยมาธิปไตย จงเกรียงไกรทั่วไตรภพธรรมาธิปไตยจงเกรียงไกรทั่วไตรภพ ที่ชีพเพื่อไทย ร่วมอนุรักษ์นะครับ ยิ้มสวยครับสวย ใครยิ้มสวยหมดเลยครับใครยิ้มสวยหมดเลย พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ ยูทูบเบอร์ป้ายแดงนะครับคนติดตาม 1,790 นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บเหรียญรอพินนะครับได้20เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ได้100เหรียญเมื่อไหร่ขึ้นจะโอนมาให้นะครับ มาร่วมอนุรักษ์ศิลปะ การฟ้อนรำถวายในงานบุญ ทอดเทียนนำบ้านสรศรีหมู่8นะครับ นำโดยคุณนิตยานะครับ เป็นผู้พาเพื่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับเชิญพ่อมา พาสวยๆหาดูยากครับ ก็หนุ่มทั่วโลกครับคลิปนี้ ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ อนาคตอยู่ข้างหน้านะครับพาเพื่อนนะครับ ชื่อนิตยาครับมีรถแมคโครด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ บ้านหยังครับเสือขาวนี่ บ้านว่านนะครับหมู่เท่าไหร่ครับ เอาบ้านว่านโอ้บ้านว่านทั้งหมดนั่นนะครับ เสื้อ สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ เป็นบ้านว่านนะครับ บ้านว่านตำบลบ่อแก้วนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ส่วนเสือเหลืองนะครับบ้านเจ้าภาพครับ <laughs> สรศรีหมู่8นะครับ นำโดยคุณนิตยานะครับ มีสองบ้านเท่านี้บ่ครับ นางรำมีสองบ้านแค่นี้บ่ มาอ่างคำพ่อบ่ทั้งหลังโอ้อ่างคำพ่อก็มีครับองค์ดำนะครับอ่างคำพ่อนะครับ ลูกศิษย์องค์ดำครับอ่างคำพ่อนะครับ ช่อง YouTube พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ คลิปนี้ดังกระหึ่มทั่วโลกแน่นอนครับสวยงามมากครับ นี่ครับ พาเพื่อนมานะครับ <laughs> สายันพญานาคนะครับ พญานาคสายันคุณงามความดีนะครับ เราอสุรินทราหูก็สายันพญานาค แม่เราเป็นนาคพ่อเราเป็นยักษ์ เราจะมาตรัสรู้อีกสี่พุทธนอนข้างหน้า ช่วงนี้เรามาสร้างบารมีเราเต็มแล้วเราตรัสรู้แค่นั้น
ขาที่สองนะคะบัดนี้ ขาที่สอง ขาร่วมมันนี่ค่ะ
ยิ้มสวยๆหน่อยจ้า คนสวย ยิ้มจ้า ยิ้ม ยิ้มแบบมีความสุขนะจ๊ะ จบไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เพลงหนึ่งนะครับ ชาวยูทูบอยู่ดีมีสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวยงามมากครับ อย่าลืมนะครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายทำคลิปดีๆมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ